เออคุยจะแจงเขาก็ถามว่าเป็นไงอาการเป็นไงคุยเขาหน่อยบอกพูดหน่อย เป็นไงตอนนี้พูดเลยอัดวิดีโอถ่าย
เอา
ฮะ
โอ้ยบอก
ทำหน้าอย่างเงี้ยยิ้มมองมองโทรศัพท์มือตามองหน่อยเออว้าเอาคุยเขาหน่อย
อะไรพี่ชู
ไม่ไปชู้ <laughs> แจงแจงพูดกับแจง
อ่ะ
ไม่พูดเราถามบอกเขาหน่อยอาการเขาถามว่าอาการเป็นยังไง
โอ้ยบอกไม่พูดไม่ถามง่วงง่วง
ง่วงเดียวมันเหมือนเมายาอะไรเงี้ยใช่ไหม เป็นไง แล้วหวานเขาถามว่า
ก็ไม่บอกอยู่แล้วอ่ะ
กินโจ๊กหรือเปล่า ไม่เอาโจ๊กใช่ไหมกินนมเหรอ
ไม่เอา
จะเอาอะไรกินอะไรเย็นนี้กินอะไร
เอ้ยกูก็บอกว่าอะไรวะ
ว่าอะไรกินอะไร
ไม่เก่ง
กินอะไรอ่ะ
ไม่เก่ง
เอานม นมเอาใช่ไหม โจ๊กอ่ะเอาก็เอาไหม
ไม่เอา
แล้วจะเอาอะไรดีอะ
กูบอกไม่เอาเออ
เกี๊ยว จะเอาอะไรไม่เอาพูดพูดด้วย
เอา โอ้ย
โจ๊กเกี๊ยว
โอ้ย
เกี๊ยว เอานะโอเคโอเค